นี่นะครับ กล้องส่องพระกล้องหรือว่ากล้องส่องเพชรนะฮะ นี่ของยี่ห้อ Nikon สิบ เอ็กซ์ Made in Japan นี่ก็มาในกล่องใหญ่เลยนะครับ ส่งตรงจากญี่ปุ่น ก็จะเป็น กล่อง นี่ฮะ ส่งกล่องแบบนี้มานะครับ นี่นะครับ มีพับนกให้ด้วยนะครับจาก บริษัท แล้วก็มี ใบ คู่มือการใช้แล้วก็มีนี่ฮะ ใบเขียนขอบคุณนะครับ จากบริษัทมาแล้วก็นี่ครับ ใช้ดีครับกล้องโอ้ย ใช้ดีครับกล้องตัวนี้ แต่ก่อนเคยมีแล้วชิ้นหนึ่งนะครับ แต่ว่าหายไม่ทราบว่าหายไปไหน ส่องสบายตาครับ ใคร สนใจกล้องส่องพระก็ลองสั่งมาดูนะครับ Nikon ใช้ดีครับผม ตอนแรกก็ ดูสองยี่ห้อนะครับของไซส์ รุ่น ดี สี่สิบ กับ นี่แหละครับ Nikon แต่ว่า Nikon ราคาถูกกว่า แต่จริงๆก็ไม่ได้ต่างกันมากครับไม่ได้ต่างกันมาก แต่ว่าตัวนี้ขนาดค่อนข้างกระทัดรัด แล้วก็ส่วนตัวเคยใช้มาแล้วชอบครับ อันนี้ก็อยากจะส่องพระให้ดูนะครับแต่ว่า ไม่มีอุปกรณ์ในการตั้งกล้องก็เลย อดไปก่อน แต่ใช้ดีครับ แนะนำครับรุ่นนี้ ครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ